ลืมจะบาดเนี้ย
เอาใครเอา
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
อุ้มมันนี้ทางนี้ทางนี้นี่
ผมได้บ่แม่
เออ
อุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าที่เอาขี้ช้างไปแล้วน่ะป้าเมลอนนะ
โอ้
ที่เอาเมลอนมาให้นะ
โอ้ โอ้ ฮู้แล้วฮู้แล้ว
โอ้ยป้าเมลอน
โคราชตุน ปลาเมลอน
อยู่โคราช
อยู่
เอาใช่ว่าหนึ่งก้อนให้กินเลยเลยสิ
ต้องต้องนึ่งก่อนนึ่งก่อน
<laughs> พ่อใหญ่
อันนี้มันเป็นอันอันหนึ่งมันเป็นหมูนะช้างกินหมูไม่ได้ไม่เหรอ
เออช้างกินหมูไม่ได้เออต้องนึ่งก่อน
มันจะมีไส้ครีมกับถั่วแดงอันหนึ่งหมู
อ๋อ
นี่นี่อันอันนี้คนกินแต่สองอันอันนั้น
ผมว่ารถแปลกๆแม่รถแม่ที่มาเอาขี้ข้างกันนั่นวะเอามามาแลกเอาขี้ข้าง
อืม อืม เดี๋ยวเอาเอาอย่างอื่นมาให้มาให้ป้อนก็ได้
แม่นผมว่าแม่นจำรถได้อยู่แต่ว่าจะจะอ้วน
โอ้โหคนคือกันเยอะนะเนี่ย
อ้วนแห้ง
ปีปีหนึ่งแล้วใช่ไหมนี่
อุ้ยป้ามาวันนั้นป้าก็มาไม่มีคนอยู่บ้าน
เออ
เนาะ
มาสามรอบแล้ว
อ๋อ
ป้ามาสามรอบไม่มีคนอยู่บ้านก็เลยขับรถไปหาพวกพี่หาพี่ลงหาพี่เล็ก แต่ก่อนป้าจะมาไม่ได้เขาเอามาเข้ามา
เอามาลอดมาแลกขี้ช้างเนี่ยเออ
ป้าเหรอ ขาหลังเหรอขาหลังป้าเหรอ
นี่ต้องเอาตังค์นี่ครับ
<laughs>
อุ้มอุ้มอุ้ม
เอามาจูงตังค์
นี่ป้อนมันแก้วนี่ก็ได้นี่ อ่า
ป้าเมลอนจำป้าได้ไหมเมลอนเขาเอา
อ่า
ทำได้
ไปกินหมดแล้ว
ถ้าไม่ถ้าว่าถ้าไม่ผมจำได้อยู่ โอ้ยโดนเลย ลืมเลย
มากี่คนวันนี้
มาคนเดียว
มาคนเดียว
มาคนเดียวเหรอมากับผู้เดียว
ไม่ไม่ชอบ
เย้บ่หันเพิ่นมาบ่แม่นมีอันคนมานำติ
มีเพื่อนมาจากไอเพื่อนมาจากฝรั่งเศสเขา
เออมีเพื่อนมาด้วยคนนึง
เออวันนั้น
ก่อน
เออเมื่อก่อนเพิ่นมา
เพื่อนก็มา แต่พาแฟนเขาเขาพาแฟนไปต่อวีซ่าที่เขมรวันเนี้ย
อ๋อ
อืม
ป้าก็เลยมาคนเดียว
มาถึงกี่โมงนี่ มาตั้งแต่
มาถึงตั้งแต่บ่ายโมงจะอยู่บ้าน
อ๋อ
อยู่บ้านพี่เบนซ์อยู่
ว่าจะออกไปร้านก๋วยเตี๋ยวนี่
อ๋อ
อ๋อไม่น่าล่ะอาบน้ำแต่งตัวผูกโบสีแดง
เออสิออกหาเลาะ
ไปรับทรัพย์ก่อน
ไปเอาลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งก่อน
เออ
เอารางวัลที่หนึ่ง
รับก่อน
ขอบคุณสำหรับของฝากเด้อซาลาเปา
ครับ
ดู ลูกมันใหญ่เขาก็บีออก
<laughs> แซ่บแซ่บ
อ้วนขึ้นกี่ปีแล้วฮะ
หกปีครับหกปีโอ้ย
หกปีเลย
ป้าตามตั้งแต่
ห้าปี
จะเข้าจะเข้าหกปีแล้วนี่
ป้าตามเขาตั้งแต่ตอนออกใหม่ๆ
ห้าปีถึง โอ
เออ ตอ้นอืม
ป้าดูตามใน YouTube แล้วก็
ครับ
ตั้งแต่ครูเสือมาถ่ายตั้งแต่เล็กๆอยู่นะ
ตั้งแต่ออกใหม่
อืม แต่จักเดือนแต่น้อยอยู่ในคอก
อืม
อยู่ในคอกเนาะ
จนเป็นสาวแล้วเนี่ย
ผู้บ่าวหลายบ่
อ่าผู้บ่าวไร
มีผู้บ่าวหลายบ่อุ้ม
<laughs>
จองอุ่มจะอุ่มจะไปทางไหน
มีแต่ผู้บ่าวมาจองติสาวงามมันตะกลางนี่นะ
อืม
จับแก้มมึงมาหอดแล้วก็ต้องจับแก้ม แก้มปองๆนี่ เมื่อวานเนี่ยตาเก็บดีนะ
นี่เนี่ยเนี่ย
ดีขึ้นแล้วเออ
ซึมซึมน้ำตาไหลมีขี้ตาหน่อยหนึ่งนะขาวๆน่ะ
เออ เออ
เออตรงนั้นแหละครับข้างๆตรง เลือดตรงนั้นน่ะ
ไม่มีใครอ้วนเกินสาว อุ้มบุญเลย
ใหญ่เป็นสาวแล้ว
ไม่ได้ไปหาทองเพชรเลย
คุณนายคุณนายยืนเมื่อยแล้วนั่งแล้ว
สรุปท้องไหมน่ะ
ยังค่ะ
ไม่ครับ
โอ
เดี๋ยวจะเอาไปซ้ำไป้ไปซ้ำใหม่อยู่ครับ
โอ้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 
ยังยัง
ทำแล้วทำอีกยังไงก็ไม่ติดโอ้ยเราคือไม่ได้นะเขาเทีย
อืม นี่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 อ่ะเนี่ยป้าป้อนอ่ะ
อืม
มาเมลอน
มีแนวกินและยืนดียังก็ปลาเมลอนพ่อใหญ่อุ่น
ป้า
ปลาเมลอน
ปลาเมลอนน้ำมันเล่นไม่ได้ขี้ก้างเนาะ
เออ
ถุงยางละถุงละถุงโอ้ยม้วนครับ
เออ อ่า
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอิ้นชื่อเพิ่นเอิ้นปลาเมลอน
แต่ปลาเมลอนหูจักอยู่แม่นบ่ โอ้ย
ปีใหม่บริษัทมันเอาหมดไงเลยได้มาแค่สองรถก่อนปีใหม่อ่ะ
จ้า
เดี๋ยวมาเพิ่นว่าเป็นอีหยัง ตำหนิสิ
มันลายมันไม่สวยเขาบริษัทมันก็ไม่
เออมันสวยเออนั่น
อ่า
เอา
ครับ
เราก็เขาก็มาขายให้เราลูกละเจ็ดสิบบาท
อืม
ได้มาสองรถปิกอัพมั้งที่นี่กินทั้งหมู่บ้านเลย
โอ้ที่ว่าเพิ่นเอามาแจกนั่นแม่นบ่
นั่นแหละมีแต่ของหนูนั่นแหละมาหลายเที่ยวแล้ว
เออ เออมาสองเที่ยบ่สองเที่ยเออสองสามเที่ย
สองสามสี่ ทั้งหมดเป็นสิบครั้งแล้วที่เอามาครั้งละสองหมื่นสามหมื่นอ่ะแต่ว่า
อ่า
เดี๋ยว
แจกไปทั่ว
ไม่เออ เห็นเห็นเพิ่นเอามาให้อยู่กับเพิ่นก็บอกคนอยู่แต่ว่าหั้งจำชื่อบ่ได้
เขาจะเรียกป้านา
เออแม่นแม่น
อ่
นี่แหละ
นี่ล่ะนี่นี่จำได้แล้ว
า อะไรพี่เบนเป็นบ่
นั่นแหละ
เออ
ที่อาตาตาเอามาให้น่ะ
เออ
นั่นแหละป้านานี่แหละนี่แหละเขาจะเรียกป้านา
เออนี่ปะนานะ แล้วเขาก็มาแต่ใดเขาก็เอามาให้ซุเที่ยเขาว่าปะนาปะนาใดเขาก็ว่าปะนาใด
เดี๋ยวป้าเมลอนนะว่าผู้ตีกันป้าหน้าไหนน่ะ
รู้แล้วรู้แล้วนี่คนแจกเมลอน
มาเป็นมาเป็นสิบสิบมาสิบรอบแล้ว
โอ้ย
ซื้อเขาเที่ยวละ
ที่ตา
โอ
สองหมื่นส้องหมื่น
กำลังหูกัน
ที่ตาอันอันทวนทวนตาเพิ่นเอามาส่งอืม
ควันตานั่นแหละเอาเอาไปโรงพยาบาลควันตาละใครควันตาเอาไปแจกให้
เออ เออ เอามาแจก เพิ่นก็เอามาแจกนะ
ตะกี้ ตะกี้เอาไปโรงพยาบาลแป๊บซี่เราแป๊บซี่เขาบอยู่กันเลย
มามามา
อ่าถอยถอย
ไปโรงพยาบาลควันตาที่นี่
อ่า เพิ่นเอามาแจกนะเพิ่นว่าปานาปานาเฮาก็บ่ฮู้
เออปะหน้าปะหน้า
มาเท่าใดก็ว่าปานาโอ้ยก็ว่า <laughs> โอ้รู้แล้วรู้แล้ว
นี่แหละนี่แหละนี่แหละป้านี่แหละ
<laughs> บ่สุเที่ยเห็น ไม่ก่อนๆนั่นเพิ่นเอามาเองแม่นบ่
ใช่ตอนนั้น
อ่า
เอามาเอามาเองสรุปมาบ่ได้
ตอน
เออ
หลาย
ตอนนั้นนะป้า
เอามาบ่ได้หลาย ปะปะปะ
พอพอเดี๋ยว
ทีนี้อัน สั่งเขาแล้วก็ให้เขามาลงเลยบ่หรือว่ายังไง
พี่สะใภ้คนเอามาให้
อ๋อ เป็นคนเอามาต่อ
สวนเมลอนน่ะเป็นของหลานพี่สะใภ้
อ๋อ
แล้วทีนี้ พอมีเมลอนเขาก็จะบอกอาเอาไหม
อ่า
ก็เหมาเอาของเขาหมด
มาไปเดินเที่ยวด้วยกันไหม
ฮะ
เดินเที่ยวด้วยกันไหม
<laughs> จะสิไปต่ออีกอะ
ป้าก็จะไปบ้านแท็กซี่แล้วก็ไปบ้าน
อ่า
ไปไปปะปะปะ
พี่หนุ่มบ้านพี่หนุ่มแล้วก็ไปบ้านอึงอ่าง
อ่า ขอบคุณหลาย ๆ เด้อนี่ตัวปานาเมลอนนี่
บาบิลอน
<laughs> ปลาเมลอน <laughs> เอาก็เอาก็ว่าอุ้ยเมลอนสองรอบสามรอบก็ถามอยู่นะมีปานาเพิ่นอันคอมเมนต์มาแม่นหน้านี่บ่บ่เพิ่นก็ว่าบ่แม่นก็ว่าปานาปานา
พ่อแม่
<laughs> ฮู้แล้วนี่ปานานี่จำจำได้แล้ว
นี่แหละ ป้าอยู่พี่ไม้
ถึงบางอ้อแล้ว
อยู่โคราชนี่อยู่ใกล้
หกปี
ครับ
อืมหกปี
พฤษภาคมหกปีครับตอนนี้ห้าปีกว่า
ไล่ๆกับบัวบาน
อืม
บ่บานเป็นพี่อยู่สองปีบ่แม่นแต่
แปดปีแล้ว
ใช่
หมู่บ้านแปด
แปดปีแล้วเนาะเจ็ดแปดปี
ป้าดูบัวบานตั้งแต่อยู่พัทยาที่ออก
ฮะ
ได้ไม่กี่วัน
ครับ
เขาก็ ลง YouTube ดูดู
เขา ก็เริ่มเริ่มทำช่องกัน
เอาละมีตังไปแล้วมีตังไปแล้วอุ้มบุญมีตังไปแล้ว ไหนเชือกไหน
ไม่รู้
ทางนู้น บ้านนา
ไม่รู้ตัวไหน
บุญคลองไม่อยู่เหรอ
บุญคง
เจ้าของอยู่ไหมครับ
ไม่มีคนอยู่แล้วมั้งนี่ไม่เห็นรถ
ปกติจะเขา
เห็นช้างอยู่อยู่
โอ้นี่ไงนวลเนียน
ช้างอยู่แต่คนไม่มี อืมปาหน้าไม่รอน
เออปะหน้าไม่หล่อน
เขาต้องเอื่นไม่รอนน้ำ ปานาไป
<laughs> รู้แล้ว รู้แล้ว
เอาตรงนี้ตรงนี้
เขา บอกเขาใหม่เขาก็ว่าแตะปะหน้าปะหน้าเขาก็ว่าปะหน้าใดเนาะ
ปาหน้าหลายหลายคนเลย
โอ้ ถ้าว่าปะหน้านี่โอ้ฮู <laughs> ปะหน้าโคราชนี่
ปาหน้าไม่ร่อนโคราชนี่ใช่
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยหาวแล้ว
มาก็มาจากหลายเนาะ
อืม
ปะปะ
เที่ยวเที่ยวอุ้ยเที่ยวนี้ยังได้ตอนงานช้างมันได้เยอะ
ฮะ
นะ
ตั้งสามคันรถ
ปะอืมอืมอืม
เที่ยวนี้ได้แค่สองคันรถ ตอนตอนช่วงงานช้างนะมันมันมัน
ออกเยอะ
ลายมันไม่มี
อืม
เขาก็ให้เราหมดเลยบริษัทมันไม่เอาถ้าลายมันไม่มี
อืม
แฮ่แฮ่
มันไม่ผ่านลายมันไม่ผ่าน
เขาก็จะเรียกเกรดเหมือนกันนะ
ใช่เกรดน้ำตาลถึงหวานความหวาน
เออ
ถ้าหวานเกินก็ไม่เอา
อืม
หวานขาดก็ไม่เอา
ปลูกยากเนาะ
ถ้าปลูกได้แล้วก็ยังยากอยู่
<laughs> ยากขายยากอีกเลย
อุ้ย ยิ่งกว่าเลี้ยงลูกอีก
เออ
<laughs>
แล้วนี่เป็นพี่น้องกันไงเขาก็เลยมาขายให้ถูกๆตอน
จ้า
ดูไอ้นี่มัน
ปะปะ
เกิดเนี่ยอะไรทำไมมันขึ้นดี
โอ้ที่ว่าไปกินเลยแม่
<laughs>
แถวบ้านอยู่อยู่บ้านตรงนั้นอยู่บ้านตรงนั้นก็มี
ตายน้ำ
น้ำทงหน้า
อยู่กับบ้านเนี่ยมีบ่อมีสระน้อยๆอยู่ขุดสระไว้แล้วเอาไปโยนไว้
เออใส่ไว้นี่ นี่ว่าจะเอาอันนั้นอยู่สิก็เอา
โอ้มันออกเนาะออกหน่วยนั่นนี่
บอม
นี่ไงดอกมันนี่กินได้เอ้ยเอาไปย่างกินเนาะเนี่ย
เออดอง ไม่ หนูหนูกับบ่ฮู้เนาะมันมันสิมีอันต้นน้อยขึ้นอีกเองขึ้นน้ำหากไหมเออ
ไหลมัน ไหลมันนั่นนั่นนั่นเอาไปย่างกินกับส้มตำ
เออ นี่ขนาดขนาดหนูหนูเอาออกหมดแล้วนะ มันยังเกิดขึ้นใหม่ได้นะ
ไปย่างกินกับส้มตำน่ะ
โลกออกมา อืม
ไป
ไปแล้ว
เดี๋ยวป้าจะไป บ้านแป๊บนึงจ้า
ขอบพระคุณนะคะ ป้านาเมลอน
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ